เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าทั้งประหยัดแล้วก็สะดวก แล้วก็ได้นั่งรถใหม่ๆอะค่ะ เห็นด้วยมากค่ะ
ผมว่าก็โอเคนะครับคือว่าหนึ่งแน่นอนคือได้แน่นอนคือว่าหนึ่งสะดวกสบายสองก็คือว่าในการ ก็คือว่าสามารถเที่ยวเดียวครับก็คือว่าสามารถที่จะจ่ายตังค์30 บาทใช่ไหมครับสามารถที่จะไปได้ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลและคือว่าวันหนึ่งสามารถใช้ได้ตลอดเหมือนกับว่าสมมติว่าใบเดียวครับผมสามารถใช้ได้24 ชั่วโมงอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับผมว่า
ก็เห็นด้วยค่ะ เพราะว่า รถใหม่เนี่ย มันก็ ใครๆก็อยากขึ้นเป็นธรรมดา
ใครก็อยากขึ้น
ใช่ ก็ รถเมล์มันก็ ขับของเก่ามันก็คิดว่ามันน่าจะ ตีสภาพกันได้นานมันก็น่าจะพอสมควรที่จะ แบบไงคะโละตรงนี้ไป คิดว่าเอารถใหม่เข้ามาน่าจะพอบริการ เห็นด้วยกับการบริการ
เห็นด้วยเห็นด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็รถเก่าก็เยอะ เยอะก็อยากจะให้โละแล้วก็เอาอันใหม่เข้ามาแทนอย่างเงี้ยค่ะโอเค
ก็คิดว่าดีนะคะ เพราะว่าบางคนนี่นั่งรถกลับบ้านหลายต่อ แล้วก็ปัจจุบันนี้รถเมล์ไม่พอกับผู้โดยสารหรือคนที่กลับบ้านดึกดื่นอะไรเงี้ยเขาก็สะดวกขึ้นก็คือ จะทำให้เรา ประหยัดเงินมากขึ้น
ก็โอเคก็เห็นด้วยอะค่ะเพราะว่าบางที ต้องคือหลายต่อไงบางทีต้องใช้หลายต่ออะไรเงี้ยบางทีวันหนึ่งก็อาจจะวันละ100ก็เหลือ30ประหยัดกับกระเป๋าตังค์เราด้วย
กลับมาคุยกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายคุณผู้ชม ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากจะมีข้อแนะนำใด ๆ เกี่ยวกับประเด็นที่เราได้สนทนากันอยู่ในขณะนี้นะครับรถ NGV รถเมล์ NGV ที่กำลังเป็นเรื่องร้อนๆ เรื่องเช่าเรื่องซื้อ แต่ว่าประชาชนเห็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของท่านด้วยทั้งในแง่ผลประโยชน์รวมของชาติ และผลประโยชน์ที่ท่านต้องใช้บริการขสมกอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ลองเสนอแนะเข้ามาจะเป็นประโยชน์ ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผมไปที่ท่านประธานบอร์ดอีกทีได้ไหมฮะ เรื่องความโปร่งใสไม่โปร่งใสอะไรเนี่ยก็ต้องทำให้โปร่งใส อันหนึ่งคือการเรื่องการเปิดประมูลมีอะไรที่เป็นข้อครหาไหมครับ เช่นไปเอื้อต่อรายใหญ่อย่างที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นานแล้วนะเรื่องการจัดหาอู่
อืม อืม
ที่จะต้องมีการเติม NGV เข้าไปโดยปตท.การให้เอกชนจะต้องจัดหาที่ 15 ไร่นะจำนวน 17 อู่ อย่างนี้ก็เป็นการเอื้อต่อคนที่มีศักยภาพเท่านั้นที่จะชนะการประมูล
ครับ ไม่มีหรอกฮะขสมกต้องจัดหาอู่เอง
ฮะ ตอนนี้แหละฮะ
ฮะ
ทั้งหมดนะฮะ
ต้องจัดหาอู่เองไม่ว่าจะโดยวิธีหนึ่งวิธีใดจะซื้อหรือเช่าซื้อหรือจะเช่าอะไรก็ตามเป็นภาระของขสมก
ครับ
นะฮะไม่ใช่ไปเป็นภาระของเอกชนเพื่อให้โครงการมันใหญ่แล้วก็ กีดกันรายย่อย
อืม
ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่คุณอดิศักดิ์พูดที่ว่ามีบางคนเขาบอกว่าโอ้โหทำโครงการให้มันใหญ่จะได้กีดกันคนอื่น
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นหลายคนก็มาเรียกร้องว่าแบ่งให้มันย่อยหน่อยได้ไหม
ฮะ ได้ไหมฮะ
หลายรายจะได้เข้ามานะ 300 คัน500
อืม
คัน200 คันถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะเบี้ยหัวแตกเลยการบริหารจัดการของเราเนี่ยปวดหัวมากกับการที่เราติดต่อกับคนคนเดียวกับหลายคนเนี่ยนะฮะนั่นประเด็นหนึ่งในแง่บริหารจัดการ
อืม ฮะ
แต่ที่สำคัญที่สุดถึงจะตัดประเด็นนั้นออกไป แล้วบอกเอาละยอมลำบากหน่อยก็แล้วกันนะแบ่งๆกันไป
อืม
ติดคุกครับ
ทำไมฮะ
แบ่งซื้อแบ่งจ้างครับตามระเบียบพัสดุทำไม่ได้ อย่างผมเนี่ยอย่างคุณชัยรัตน์เนี่ยเป็นอธิบดีกรมการขนส่งทางบกในปัจจุบันได้รับงบประมาณมาซื้อเครื่องมือตรวจสภาพรถเนี่ย100
อ๋อฮะ
เครื่อง
อืม
รวมแล้วเป็นวงเงินสมมุติว่า500 ล้านบาทเกินวงเงินที่คุณชัยรัตน์จะเอาไป
อืม
ดูแลเองเนี่ยต้องขออนุมัติรัฐมนตรีแต่คุณชัยรัตน์บอกเอ้ยอย่างนี้มันไม่ดีเราซื้อทีละ3
อืม
จังหวัด นะฮะ
ก็เป็นแบ่งซื้อแบ่งจ้างใช่ไหมฮะ
แบ่งซื้อแบ่ง นี่ผิดกฎหมาย
ติดคุกครับ
อืม
ติดคุกเลยครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นคุณอดิศักดิ์ไม่ต้องห่วงว่าเราจะไปกีดกันใครเพราะว่ารายย่อยทั้งหลายเนี่ย สามารถรวมตัวกันเข้ามา
อืม
จะเป็นคอนซอร์เตียมจะเป็นจอยเวนเจอร์จะอะไรแล้วถ้ายังไม่พร้อมมาประมูลก่อน
อืม
ผมให้เวลา30 วันพอไหมไปจดทะเบียนกันทีหลังถ้าไม่พอ60 วันเอาไปเลย อะไรต่างๆเหล่านี้
คอนซอร์เตียมก็หมายความว่ารายเล็กๆรวมกันมาแล้วก็มายื่นทำโครงการอันนี้ได้ไม่ผิดใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ไม่ผิดฮะมาเลยครับ
อืม ครับครับ
เข้ามา
มีประเด็นหนึ่งที่ท่าน ชัดชัยตั้งเอาไว้รู้สึกจะเรื่องถ้ามันไม่10 ปีได้ไหมมัน7 ปีได้ไหมหรือว่าอะไรได้ไหมฮะ
คืออย่างนี้ฮะก็แล้วแต่ จะคิดแต่ว่าถ้าอย่างน้อย7 ปีเนี่ย ก็เรียกว่า ก็พอได้แต่ว่าที่เราคิด10 ปีเนี่ยเพราะเราคิดแล้วว่ารถเมล์คันหนึ่งเนี่ย มันมีอายุเนี่ย ประมาณ10 ปี
อ๋อนั่นคิดตามอายุรถที่จะใช้งานถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะเป็น10 ปี
ถูกต้อง
แต่ถ้า7 ปี
7 ปีก็ในแง่ของการหลอกตัวเลขทำให้ตัวเลขมันน้อยหน่อยก็ไม่มีปัญหา
แต่ต้นทุนต่อคันมันจะ
มันก็สูงขึ้นใช่ไหมฮะบางไอ้ค่า
อืมอืม
ผมจะมองว่า 5 ปียิ่งดีเลย
เช่ามันก็ จะสูงขึ้น
ละ
5 ปียิ่งดี
นี่5 ปี
5 ปียิ่งดี
ถ้า 5 ปีไอ้ต้นทุนที่
ครับ
5 ปี
เคยจะเช่ารถวันละ 1,800 มันก็จะกลายเป็น 3,600 ก็แค่นั้น คราวนี้ก็จะว่าโอ๊ยทำไมค่าเช่าแพงกว่าค่าซ่อมมากจากทุกวันนี้ค่าซ่อมทำไมแพงกว่าค่าเช่า
อืม
ปัญหามันก็จะแล้วแต่มุมมอง
อืมครับครับก็คงต้องติดตามดูนะฮะว่าทางสภาพัฒน์จะมีคำตอบออกมาอย่างไรพร้อมที่จะปฏิบัติตามรับฟังอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับ ผมเรียนว่าขณะนี้ขสมก.
ต้องการฟื้นฟูกิจการ การเช่ารถหรือซื้อรถเป็นเพียงวิธีการที่จะให้แผนฟื้นฟูเนี่ยบรรลุตามวัตถุประสงค์
นี่เท่าไหร่นะฮะ 67,000 ล้าน
17,000 ล้าน
67,000 ล้านนี่เราคิดคำนวณล่วงหน้าไปถึงเดือนกันยายนปี
กันยา 53
ปี 53แล้วรถนี่เข้ามาสู่ระบบสมมตินะฮะเอาเป็นเช่าแบบที่เสนอกันเนี่ย
53 ครับ ฮะ
ท่านจะมีรายได้เข้ามาปีละเท่าไหร่แล้วมันจะไปกลบหนี้ 67,000 ล้านนี้ได้เมื่อไหร่
คืออย่างนี้ครับ ถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย
ครับ
นับไปทุก30วันเราจะขาดทุนประมาณ600ล้าน
ปีเดือนละ
600 ล้าน
600 ล้าน
นะฮะ600 ล้านบาทปีที่แล้วที่เราขาดทุนไปก็โดยคร่าวๆก็คือ
ครับ
6,800 ล้านเอาตัวเลขกลมๆนะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันไม่ใช่ 6,800 ล้านแล้วครับปีหน้ามันก็จะกลายเป็น ประมาณ 7,000 กว่าล้านนะฮะ
มากขึ้น
8,000 กว่าล้านมาทับถมทวีคูณแล้วในที่สุดเนี่ยมันก็จะแสนล้านแล้วจ้าภายในเวลาไม่กี่ปีถ้าเราไม่ทำอะไรเลย
ฮะ
ทีนี้ ถ้าเราทำอย่างนี้ ถ้าต้นทุนอยู่ที่ 4,000 ที่เราเคยคิดคำนวณแล้วเนี่ยค่าเช่า รวมกับค่าดำเนินการอย่างอื่นซึ่งเราต้องซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงบริหารจัดการ ค่าเงินเดือนพนักงานอะไรต่างๆเนี่ย รวมแล้วมันจะมีรายจ่ายอยู่ประมาณ ไม่เกิน 9,000 บาทเราให้อัตราสูงสุดเลยก็ได้ 9,000 เราได้มา
9,000 ต่อ
11,000 นะเอาตัวเลขกลมๆก็แล้วกันจริงๆมันมีเศษอยู่บ้าง
ฮะ ครับครับ
รวมแล้วเนี่ย ยังเหลือ 2,000 ถูกต้อง
ต่อคันต่อวัน ต่อเดือนก็ เท่าไหร่ล่ะ
4,100 50
60,000
60,000
ต่อคัน
อืม
ก็คูณเข้าไปนะฮะ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะได้หรือว่า อย่างคนมองอย่างท่านสวเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันได้แค่ 6,000 กว่าบาทล่ะ นี่คิดในแง่ร้ายเลยเนี่ยนะ
ครับ
ฮะ มันก็ ยังขาดทุนอยู่
ขาดทุน 3,000
3,000 นะฮะ
ครับ
ผมจะบอกว่าที่จริงขาดทุน 3,000 เนี่ยนะฮะ มันก็ยังดีกว่าที่เราอยู่อย่างทุกวันนี้ ที่เราขาดทุนไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ยังไงมันก็ยังดีกว่าแต่มันไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอก
อืม
ยังไง ดูคุณฉัตรชัยเป็นตัวอย่างเนี่ยขณะนี้หนาวสั่นไปหมดแล้วเพราะกลัวว่าคนจากระบบของรถร่วมจะเข้ามาสู่เราเพราะตัวเลขเราพิสูจน์ได้ชัดเจน
อืม อืม
นะครับเมื่อกี้ถ้าเราดู
ครับ
VTR ก็เห็นชัดว่าผู้คนกำลังเรียกร้อง
ฮะ
แล้วก็บอกว่าเออถ้าอย่างนี้ประหยัดเพราะฉะนั้นผู้คนเนี่ยจะเข้ามาสู่ระบบเราจากการจัดเส้นทางจากการใส่รถใหม่เข้าไปอะไรจากราคาที่จูงใจเนี่ยมันไม่มีทางเลวร้ายไปกว่านั้นหรอกครับ
ครับ ฮะ ท่านอธิบดีชัยรัตน์ถ้าสรุปว่าให้เป็นซื้อขสมกต้องไปเตรียมตัวอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ต้องเหมือนกันนะได้รถมาเหมือนกันซื้อหรือเช่าหรือเช่าซื้อ เพราะฉะนั้นก็ไปปรับแผนว่า หลังจากนั้นเนี่ยนะค่าซ่อมในระยะแรกจะเป็นยังไงในการซื้อ
ต้องไปวางแผนอีก
อันนี้ซื้อต้องไปวางแผน คือ ทุกกรณีเช่าซื้อก็เหมือนกัน เช่าซื้อแต่ว่าเช่าซื้อนะมันไปใกล้กับเช่า นะมันไปใกล้กัน
แต่ว่าเช่าซื้อสุดท้ายมันยังได้ซาก
ได้ซากถามว่าซากหลังจาก10 ปีเอามาทำอะไรซ่อมก็ไม่ขึ้น
ขายได้ไหมฮะ
เรามีอายุกันจะขายได้
มันจะได้สัก
คือ
ก็ไปตีไว้กี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ก็เราก็ตีซากการขายไว้นะ
เท่าไหร่ อ้าวอย่างระบบเข้ามาวันนี้ 4,000 ใช่ไหมถ้าโครงการผ่าน
ครับ ครับ
รถร้อนของเก่าเท่าไหร่ฮะ
รถร้อนจำนวน 1,600 กว่าคันฮะ
1,665 คัน
รถอื่นๆที่ต้องออกจากระบบออกจากถนนไปนี่
3,500 กว่าคัน
3,526 คันครับ
20ปี
อันนี้ไปไหนฮะ
ก็
ขายครับ
ขายฮะขายเอามาเป็นเงินทุนหมุนเวียน ขอ
ขายมาวิ่งในกรุงเทพก็แข่งกับเอกชนอีกหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ฮะ ไม่ให้เข้ามาในระบบฮะ
อืม
ในมติคณะรัฐมนตรีเขียนไว้เลยว่า
ครับ
รถเหล่านี้ออกจำหน่ายแล้วไม่นำเข้ามาในระบบรถสาธารณะอีกเขียนไว้เลยชัดเจนเพราะฉะนั้นเวลาจะจดทะเบียนในกรมการขนส่งทางบก
ครับ
ก็จะไปควบคุมมีเลขคัสซีมีเลขเครื่องเพราะฉะนั้น รถเหล่านี้จะต้องออกไปใช้งานในระยะสั้นๆอาจจะไปรับส่งนักเรียนในชนบท
อืม ครับ
ที่มีว่าไปเช้าเย็นกลับแค่ 20-30 กิโลแล้วมาจอด
อ๋อ
มันก็จะคุ้มพวกนี้ครับก็ใช้งานเบา
ครับ ครับ เพราะคนหลายคนก็บอกว่าไอเนี่ยเห็นไหมถ้าซื้อเนี่ยมันจะเหลือซากยังขายได้ตอนจบอีกอย่างเงี้ย
คุณจะเอาไปทำซากอะไรครับ
พวกเป็นซากใช่ไหม แต่มันก็อาจจะขายได้แล้วมีมูลค่าไหมฮะ
คุณจะเอาไปทำซากอะไรครับคืออย่างนี้คุณอดิศักดิ์
ถ้าตีมูลค่า 10% นะ
ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ย
ฮะ ฮะ
ถ้าเราจะเอาซากเนี่ยยังไงเอกชนเขาต้องบวกมูลค่าที่เหลือกลับมาเป็นต้นทุนให้เราอยู่ดี
ค่าซากนั่นแหละ
ถูกต้อง
บวกกับบวกกับ
อืม
ไม่มีใครเขาให้ฟรีๆหรอกครับ
คือเขาบวกอยู่ในนั้นหมดแล้ว
เขาบวกอยู่ในนั้นแล้วมันจะต้องกลับมา
อืม
นะฮะ
ฮะ
ทุกเราอยากได้ซากเหลือเกินสำหรับรถอยากได้จริงๆไหมคุณอดิศักดิ์